พี่น้อง ซุมเจ้าเห็นชุดใหม่ของอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์บ่อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์นักเขียนเพลงปากกาทองนั่นแหละเออสูทสีดำเป็นเบียงเบียงเสลียงโซ่ไหลข้างหนึ่งจักสิละเออแล้วก็เขียนว่าค่อยไม่เหมือนใครดีพะนะว่าปุ้ยมาเลิศแท้แม่มาเลิศแท้แม่สูทสีดำแหม่เออเหลี่ยมยุบยุบยับยับนั่นบ่แม่นเพชรดิข่อยเบิ่งคักๆก็เป็นเข็มกัดพี่น้องอุ้ยหามันปักสิ้นปักหนังเจ้าสิเฮ็ดจังไดล่ะแม่นี่นะโอ้ยเลิศค่ะเลิศค่ะ <laughs> หลายคนมาเม่นอุ้ยมิแต่เม่นบอกว่าเลิศค่ะสวยค่ะเออลางคนก็ว่าอุ้ยมาคือมาคืออังสาแท้มาคือคูบาแท้มันเบียงไปข้างเดียวจังสี่แหม่มันเบียงไปข้างเดียวแล้วก็โซ่ไหลจังสี่แหม่พี่น้องเออเฮ็ดจังไดก็คือดอกจ้าเพราะอาจารย์บิ๊กแล้วดังจากอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เออผู้แต่งก่อนล่ำดังๆนะเพราะว่าสิเป็นห้อยกอดผู้ยอดด้วยของบิวจิตบิวจิตจริยาโอ้ยสร้างชื่อสร้างเสียงจนว่าได้เป็นศิลปินโด่งดังระดับประเทศได้ไปหมดตัวต่างประเทศผุดตัวบิวจิตจริยาก็ย้อนผลงานเพลงของอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์นี่แล้วห้อยกอดผู้ยอดรวยพี่น้องใส่ร่มตนผู้ดังตามใส่ร่มตนผู้ดังตามกำผู้คำเกตไอ้น้องนางป้าห้องสร้างเปลี่ยนสีเยิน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 ผู้เยิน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 น่ะเนี่ย <laughs> เออดังเจ็ดตนายก่อนนอกจากนั้นก็เออพบรักที่แม่กองเนาะของน้องซีเกมน่ะนะ ที่อยากเที่ยวพูดแบบลำไทยลำสมัยอีสานไทยปนกันใจไอ้สั่นละมาเจอนวลนานตาต่างล่างเลี้ยงล่างพาเดินจางไอ้เกินละมาเจออีน้อง <laughs> แต่ละบ่เป็นอยากล้ำน้ำเพลินแล้วก็ห้อยใจบังไฟแสนนั่นเด้ของเพลงเทียมระดานั่นเด้เห็นบังไฟแสนตั้งค่าสองสามหนึ่งไป อยากปลูกหัวใจกับบังไฟลอยไปน้ำลมละละลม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 ที่บ่านางมาตมตมละละละลอย <laughs> มวนเป็นตะไนก่อนใดของอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เขียนเนี่ยโอ้ยสมชื่อกับปากกาทองพี่น้องเลยรุ่นแต่ว่าสิแตกร้อยล้านหรือสองร้อยล้านตอนนั้นละ <laughs> เออเฮ็ดจังไดก็คือเบิดละอาจารย์บิ๊กนะนะใส่ชุดนี่ก็ดูดีจ้าแต่ว่าแน่แต่เข็มขัดสิปักซีนเด้ออาจารย์เลยด้วยรักได้เป็นห่วงย่านเป็นบาดทะยักสนอกว่า <laughs> เออพามาเบิ่งสุดสวยๆของอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ผู้ก้าวล้ำนำสมัยด้านแฟชั่นพี่น้องเอ๋ยเสียงเอ๋ยคนเก่าเว้าสู่ฟังสวัสดีครับสวัสดีครับ